ขอปิดท้ายนะครับเมนูสุดท้ายด้วยขนมหวานอย่างโรตีกันบ้างนะครับวันนี้เราจะทำโรตีแบบพื้นฐาน basic basic เอาไปทอดเสร็จปุ๊บราดนมข้นหวานโรยน้ำตาล กินกันเลยรับรองว่าจะอร่อยแน่นอนแต่ดูกันว่ามันจะง่ายหรือเปล่าไปทำกันเลย โรตีนะครับมีความหมายว่าแป้งหรือขนมปังนะครับถ้าเราจะทำโรตีออกมาแล้วกินง่ายๆแบบขนมหวานก็คือว่าโรยน้ำตาลโรยนมข้นหวานได้เลยจะกินกับไอติมก็โหเรียกว่าเยี่ยมมากหรือว่าจะบีบวิปปิ้งครีมทำเป็นลักษณะขนมฝรั่งเศสก็ เรียกว่าเป็นฟิวชั่นที่ดีมากๆหรือว่าถ้าใครจะกินเป็นของคาวก็ได้กินกับพวกแกงกะหรี่พวกแกงเขียวหวานเนื้อหรือว่าอะไรเงี้ยโรตีประกอบไปด้วยแค่นี้เองนะครับสูตรนี้เนี่ยไม่ได้ใส่ไข่แต่เพื่อนๆอาจจะเจอบางสูตรใส่ไข่ก็แล้วแต่ความชอบไปลองปรับสูตรกันดูนะขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยนะครับมาร่อนให้เขาฟูเบาก่อนแค่นี้เอง ง่ายมาก โรตีนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องเคยกินแล้วก็แบบพอเจอที่ไหนก็ต้องแบบบังขอโรตีหนึ่งอันเพราะว่าโรตีเป็นขนมหวานที่แบบเขาเรียกว่าอะไรมีทั้งไขมันมีทั้งแบบความหวานหอมและที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะครับจากนั้นนะครับน้ำหนึ่งถ้วยน้ำเปล่านะครับใส่น้ำตาลลงไป2ช้อนโต๊ะเกลือลงไปอีกช้อนชาครึ่งนะครับเพื่อปรับรสชาติเค็มหวานนิดหน่อยสุดท้ายนะครับใส่นี่นมข้นจืด2ช้อนโต๊ะลงไปด้วย แล้วเราก็จะคนของเหลวให้เขาเข้ากันให้น้ำตาลละลายเท่านั้นเอง พอละลายแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการผสมของแห้งกับของเหลวเข้าด้วยกันนะครับเราจะค่อยๆผสมของเหลว ให้เข้ากับแป้งที่เราร่อนเอาไว้อย่าผสมพรวดทีเดียวค่อยๆผสมค่อยๆผสมค่อยๆผสมจนแป้งที่เรานวดเนี่ยไม่ติดมือนะครับถ้าแป้ง มันแห้งไปเติมน้ำลงไปได้ถ้าแป้งมันเหลวเกินไปเนี่ยให้เติมแป้งลงไปผสมได้นะครับช่วงแรกๆนะครับของการผสมแป้งมือเราจะเป็นอย่างนี้นี่โอ้โหอย่างกับแบบตัวอะไรก็ไม่รู้หลังจากที่เรานวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะครับตัวแป้งเนี่ยเขาเรียกว่าดูดซับของเหลวเข้าไปหมดแล้วเนี่ยมือเราจะแบบแทบไม่เหลือแป้งเลยมือแห้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองดู พอนวดไปสักพักนะครับ นี่มือเราก็จะเริ่มแบบเฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ย ความแป้งที่มันเกาะหนาๆเนี่ย มันถูกดูดเข้าไปอยู่ในแป้งหมดละจังหวะนี้นะครับเนื้อแป้งเราเริ่มเป็นก้อนแบบนี้แล้วมีความชุ่มชื้นนะไม่แห้งจนเกินไปสามารถรู้สึกได้เลยว่ามันมีความชุ่มชื้นอยู่ตอนนี้คือการนวดแป้งมีความจำเป็นมากที่เราต้องนวดให้แป้งของเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นนะครับยิ่งแป้งถูกนวดเท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกว่ากลูเตนในแป้งมันจะทำให้แป้งมันมีความยืดหยุ่นเหนียวมากขึ้นเท่านั้นนะครับมันต้องยืดแล้วไม่ขาดเพื่อว่าเราไปตีปุ๊บแป้งมันจะยืดหยุ่นจนเป็นแผ่นบางได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาในการนวดแป้งเนี่ยอย่างน้อย 20 ถึง 30 นาที เวลาผ่านไปนะครับตอนนี้เหมือนนักกีฬาเทนนิส แขนโตข้างเดียว แป้งของเรานะครับ ดูเมื่อกี้จากแบบผิวขรุขระนะ ตอนนี้ผิวแบบ ตึงสวยละ ที่สำคัญนะครับ มันมีความยืดหยุ่น หลังจากที่นวดได้ที่แล้วนะครับ ให้หาผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดแบบนี้นะครับ คลุมปิดพักแป้งเอาไว้ 1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับอ่ะพักไว้ก่อน เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เราพักแป้งมาแล้ว 1 ชั่วโมงนะครับ แป้งยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ เราจะแบ่งแป้งออกเป็นก้อนก้อนละ 5-60 กรัมนะครับ แล้วเราก็จะคลึงแป้งให้เป็นวงกลมนะครับ โดยการที่จะเก็บด้านก้นของแป้งอย่างเงี้ย เหมือนเราทำขนมปังก้อนๆนะครับ แล้วเราก็ใช้อุ้งมือของเราเนี่ยคลึงให้เป็นวงกลมทำอย่างนี้จนหมด เมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ก้อนแบบนี้เขาจะทาด้วยพวกไขมัน อาจจะเป็นพวกน้ำมันมาการีนหรือว่าเนยนะครับ เนยจืดนะครับ เต็มๆ ไม่ต้องยั้ง ละลายแล้วก็ทา ให้ผิวนอกเขาเนี่ยทั่วเลย ทั้งบนทั้งล่างเอาหมดเนาะ พอเราทาเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งที่เราแบ่งก้อนไว้แล้วก็ทาเนยไว้ทั้งหมดเนี่ย พักอีกอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึงจะสามารถที่จะเอามาเขาเรียกว่าอะไรอะ เอามาตีแผ่ให้มันเป็นแผ่นได้ เสียดายใส่หมดเลย โอ้โหเฮ้ผ้าขาวบางปิดไว้ด้วยนี่เหมือนเดิมชุบน้ำหมาดนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อน อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงไป ตอนนี้นะครับแป้งของเราน่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวเปิดมาดูโอ้โหเฮ้ ขั้นตอนต่อไปเขาเรียกว่าขั้นตอนการฟาดนะครับ เรามือใหม่เพิ่งเคยทำโรตีที่บ้านเนี่ยก็อย่าคิดว่ามันจะฟาดได้เหมือนกับมืออาชีพ <laughs> วิธีการฟาดนะครับ พื้นผิวที่จะฟาดต้องสะอาดอย่างนี้เราก็มีน้ำมันใช่ไหมเราก็เอามาทานิดๆเนี่ย ใช้มือเนี่ยดันให้ แป้งโรตีเราอะแผ่ก่อน การฟาดเนี่ยจะทำให้เหมือนพิซซ่าทำให้แป้งเขาบางขยายตัวออก การฟาดนะครับ มือสองมือจับอยู่ก็จริง แต่เวลามือที่ใช้ฟาดคือมือที่ถนัดคือมือขวาปุ๊บฟาดลงไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนแป้ง ฟาดลงไปหมุนแป้งตบไปอย่างนี้ หมุนแป้งไปเรื่อยๆนะครับ เวลาหมุนฟาดเนี่ย ก็ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เคยเห็นก็ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียส สังเกตว่าแป้งมันมีความยืดหยุ่นมากเลยนะครับเวลาเราได้แป้งยาวๆอย่างนี้เราก็จะรวบแป้งแล้วก็ จะหมุนแป้งให้เป็น วงกลมอย่างนี้ ก้อนนี้พักเอาไว้ทำจนกว่ามันจะออกมาดีอ่ะ นี่นะครับเราก็ ตีฟาดแป้งไปอย่างนี้ จนได้แผ่นแป้งที่บาง ต่อไปก็คือการทอดนั่นเองทำง่ายๆใช้ไฟกลางเริ่มด้วยการใส่น้ำมันลงไปนี่ตัวที่เราฟาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้มือกดให้แป้งเขาแบนนะครับเป็นวงกลม ทอดนะครับให้โรตีเราเหลืองกรอบทั้งสองด้าน ปึ๊บ ตอนนี้นะครับ พอเริ่มกรอบแล้วใส่เนยลงไปหน่อย เอาโรตีเราทับเนยไว้ อย่างนี้ เอาขึ้นเลยพักไว้ ตอนนี้เราก็ทอดต่อไป โรตีนะครับเมื่อทอดร้อนๆเนี่ยต้องชิมเลยเดี๋ยวจะเอามาชิ้นหนึ่งลองดูนี่ วิธีการกินก็เหมือนกันโรยนี่เลยนมข้นตามชอบจากนั้นนะน้ำตาลทรายนะครับหวานแล้วเนี่ยมันยังให้ความกรอบกับโรตีเราด้วยแบบชิมกันเลยดีกว่า ใช้ได้เลยมันมีความกรอบความหอมแล้วก็มีความเบาอยู่ข้างในเพื่อนๆต้องการให้ถ้าต้องการให้เขาแผ่มากๆนะเพื่อนๆพักพอนวดพอฟาดเสร็จม้วนพักไว้ก่อน 15-20 นาทีจากนั้นค่อยเอามาคลึงให้เป็นแผ่นแล้วค่อยทอดถ้าทำอย่างนั้นนะยิ่งจะทำให้แป้งเขาบางแล้วก็กรอบมากขึ้นกว่าเดิมอีกถ้าได้กินกับอะไรนะแกงเขียวหวานแกงกะหรี่อะไรพวกนี้นะ รับรองเด็ดมากๆไปจะเสิร์ฟกันเลย โรตีเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าถ้าใครอยากจะกินหน้าอื่นๆนะครับก็ลองไปทำกันดูใช้แป้งตัวเดียวกันนี่แหละ ตบไปตบมาใส่ไข่ใส่อะไรก็แล้วแต่ขอให้อร่อยกับโรตีนะครับไปเสิร์ฟกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูรถเข็นวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอยู่บ้านก็มีเมนูเด็ดกินได้ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะอย่าลืมไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆที่ดูแล้วนะครับอยากทำเมนูรถเข็นมาแล้วจ้าอย่างผมบ้างเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับดูแล้วอร่อยแล้วถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIYwithNAN เหมือนเคยอย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้คุยดูเซลนะครับ
นิวทีวี เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต